ท่าน ปรัชญาเปปตังนะคะรองผู้ว่าราชการ จังหวัดลพบุรีนะคะท่านกฤษณาสิทธิราชหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เราทั้งสองคนนะคะดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงประภาศรีรักษาพลค่ะ
ผมนายณัฐวุฒิ ผู้เจริญครับผม
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับณสถานที่แห่งนี้ ค่ะก็คือเวทีในส่วนของ
ลานกิจกรรมวัฒนธรรมครับ
ลานกิจกรรมวัฒนธรรมนะคะซึ่ง
ครับผม
รับผิดชอบโดยวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี
และก็ภาคส่วนอื่นๆด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ
มีภาคีเครือข่ายนะครับทางวัฒนธรรมนะครับรวมไปถึงเครือข่ายของชาติพันธุ์จังหวัดลพบุรีนะครับให้ความร่วมมือจนเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างนะคะก็เลยทำให้บริเวณในโซนร้านค้านะคะก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้อง ขอนะคะต้อนรับทุกท่านแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะท่านกฤษณาสิทธิราชนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ บริเวณเขาสมอคอนตำบลเขาสมอคอนนี้นะคะที่ไม่ทอดทิ้งเวทีวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะเพราะว่า อยู่ให้กำลังใจนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านมาเป็นประธานตั้งแต่ พิธีการในช่วงเช้านะคะ ชาวอำเภอท่าวุ้งนะคะก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานนะคะทั้งในภาคเช้าแล้วก็ภาคค่ำในวันนี้นะคะก็ทำให้เกิดความอบอุ่นใจ ค่ะสำหรับ งานแห่
พระศรีอริยเมตไตรครับ
ค่ะในปีนี้นะคะก็จัดด้วยกันทั้งหมดกี่วันนะคะ
5 วัน 5 คืนเลยทีเดียว
5 วัน 5 คืนนะคะแล้วก็ในส่วนของเวทีนี้นะคะก็มีการแสดงทุกคืนเลย
ครับผม ใช่ครับตลอด
ค่ะ
5 วัน 5 คืนมีการแสดงทุกคืนนะครับผ่านไปแล้ว2คืนใช่ไหมครับคุณจุ๋ม
ค่ะคืนนี้คืนที่3นะคะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะในช่วงเช้าเรามีพิธีเปิดนะคะก็ในช่วงภาคค่ำของวันนี้ก็เลย จะมีกิจกรรมที่พิเศษสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
มีการแสดงอะไรบ้างนะคะคุณวุฒิคะ
โอ้โหมีการแสดงหลากหลายชุดมากเลยครับ ก่อนถึงพิธีเปิดเนี่ยนะครับ มีการแสดงชุดเปิดนะครับ ชื่อว่าการแสดงมณฑาทิพย์ครับผม มณฑาทิพย์นี่ชื่อคุ้นๆนะครับคุณจุ๋ม
มณฑาทิพย์นะคะเป็นชื่อดอกไม้นะคะที่ นำมาบูชานะคะบูชาพระศรีอริยเมตไตร นะคะทราบมาว่าที่วัดแห่งนี้นะคะก็มีการปลูกต้นมณฑาทิพย์นะคะเพราะว่าดอกมณฑาทิพย์นี้เรานำมาใช้ในการบูชาแล้วก็สักการะค่ะซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมาเป็นเวลากว่า100 ปีนะคะ
โหยาวนานมากๆนะครับ
ค่ะทราบมาว่าวัดไลนะคะอำเภอท่าวุ้งนะคะแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ใช่แล้ว
แล้วก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะแล้วก็มีประติมากรรมปูนปั้นนะคะที่เป็นรูปพุทธประวัตินะคะคือเข้ามาเยี่ยมชมนะคะโบราณสถานแห่งนี้เราก็จะได้ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรมนะคะแล้วเราก็มีการอนุรักษ์ในด้านต่างๆด้วยนะคะจริงๆแล้วนะคะบริเวณ ด้านหลังของท่านผู้ชมนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนี้ด้านหน้านะคะก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าตลาดริมน้ำนะคะมีจำหน่ายปกติแล้วจะมีจำหน่ายอาหารพื้นบ้านนะคะ
ใช่ ใช่ครับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมหลากหลายเลยทีเดียว
รวม ค่ะจากชาติพันธุ์ด้วยรวมประมาณ20ร้าน
ครับผม ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะคะก็ ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินชมได้แต่ว่ายังมีเวลาอีก2วันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับยังเหลือเวลาอีก2วันก็คือวันที่11แล้วก็12นะครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้มีโอกาสชมในส่วนของ โซนตลาดนะคะ
ใช่ครับเข้ามาเลือกชมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับทางวัฒนธรรมของเรามีทั้งของกินนะครับของใช้งานฝีมือนะครับมากมายเลยทีเดียว
ค่ะก็จะมีพวก งานฝีมือพวกหัตถกรรมนะคะก็จะเป็นพวกการสานตะกร้าหวายนะคะของ ชุมชนเขาสมอคอนนะคะซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยที่เราเนี่ยควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะเพื่อสืบสานให้ลูกหลานเราเนี่ยในอนาคตนะคะได้เห็นได้คงอยู่ต่อไปแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ในวันข้างหน้านะคะอาจจะสูญหาย
น่าเสียดายมากๆถ้าเป็น
ค่ะน่าเสียดายนะคะในสิ่งที่เราได้ร่วมกันอนุรักษ์มานะคะแล้วก็ณเวทีแห่งนี้นะคะในวันนี้ก็มีการเสวนาเกี่ยวกับ
ครับ ในช่วงเช้าไปแล้วนะครับการเวทีเสวนาเรื่องตำนานพระศรีอริยเมตไตรครับผม
ค่ะตำนานพระศรีอริยเมตไตรนะคะก็สันนิษฐานว่านะคะหล่อขึ้นในช่วง กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะที่งดงามประดิษฐานนะคะอยู่ในวิหารนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้อัญเชิญนะคะ อัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยออกมานะคะ ในขบวนแห่นะคะเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอท่าวุ้งนะคะแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะคะได้
ครับ
สักการะบูชา
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีการส่งน้ำนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะแล้วก็ได้รับการขึ้นบัญชี
ใช่ ครับ
นะคะทางวัฒนธรรมด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มีการประกาศลงในหนังสือราชกิจจานุเบกษานะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
เป็นมรดกวัฒนธรรมของชาติเลยนะครับ
ของชาติค่ะ
ใช่ครับและในค่ำคืนนี้นะครับณเวทีแห่งนี้นะครับการแสดงมณฑาทิพย์ของเราจะถูกแสดงนะครับโดยโรงเรียนนะครับอัสสัมชัญคอนแวนต์ลำนารายณ์นะครับ
ค่ะ จัดแสดงโดย นักเรียนนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ลำนาลายนะคะ
ใช่แล้ว
ในการแสดงในชุดมณฑาทิพย์นะคะในช่วงนี้นะคะผู้แสดงนะคะน่าจะพร้อมแล้วนะคะก็อยากให้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้ รับชมนะคะการแสดงที่สวยสดงดงามนะคะซึ่งทางคณาจารย์โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นะคะก็ได้มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมนักเรียนนะคะแล้วก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะคะที่ได้จัดการแสดงชุดนี้มานะคะเพื่อถวายเป็น พุทธบูชาสักการะองค์พระศรีอริยเมตไตรค่ะ
ครับผมหากทุกท่านพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเชิญทุกท่านนะครับรับชมการแสดงในชุดมณฑาทิพย์กันเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะติดตามรับชมการแสดงในชุด
มณฑาทิพย์คร
มณฑาทิพย์ค่ะ
ั บ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะ ในชุด
มนทา
มณฑาทิพย์นะคะเป็นการแสดงที่สวยงามมากๆเลยนะคะผู้แสดงถือดอกอะไรนะคะ
ถือดอกมณฑาทิพย์ครับผม
ค่ะซึ่งเป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะที่มีกลีบสวยงามแล้วก็ ดอกไม้นะคะช่อดอกไม้ที่ติดผมก็เป็นช่อดอกมณฑาทิพย์เช่นเดียวกันนะคะก็เสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับ นักเรียนนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ลำนาลายค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะที่ได้จัดการแสดงชุดนี้นะมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันค่ะ